ไปสตูลนะครับ ก็ท่านนับสาวๆกับผมว่าเป็นญาติกันนิดหน่อยนักญาติกันใกล้ๆนะฮะอยู่ๆก็เห็นว่าจะตามภรรยาไปสตูลนะครับ <laughs> อยู่กันนานๆก็รู้สึกเสียดายนะครับ ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยโชคดีแล้วก็มี ความประสบ ชีวิตในทางราชการ ขอให้ท่านโชคดีทั้งสามท่านสวัสดีครับ ไม่รู้ว่าจะพูด
กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมได้รับมอบหมายให้มากล่าวแสดงความรู้สึกต่อท่านผู้อำนวยการอุตสาหศิวโมก อาจารย์สุจิตจันดำอาจารย์สมชัยใจสุวรรณที่ย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่ ตามวิถีทางของทางราชการ ในความรู้สึกของผมรวมทั้งเพื่อนๆครูอาจารย์ทั้งโรงเรียน ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับท่านทั้งสามมีแต่สิ่งประทับใจ สิ่งประทับใจที่เกิดขึ้นในตัวผมก็คือทั้งสามท่านได้มีความมีให้ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเอื้ออาทรต่อพวกเราทุกคนแล้วตลอดมา ทั้งทางด้านการพัฒนาโรงเรียน การพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้โรงเรียนปากพนังนั้นอยู่ในแนวหน้าเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ รวมทั้งด้านส่วนตัว ท่านทั้งสามทั้งสามท่านจะถามอยู่เสมอว่า สุขทุกข์อย่างไรสามารถบอกได้ เพราะการทำงานที่นี่เราจะอยู่กันแบบพี่แบบน้อง ท่านผู้อำนวยการอุตสาหศิวโมกก็เป็นผู้นำของครอบครัวเปรียบเสมือนเป็นพี่ชาย มีอะไรก็ไปปรึกษาไปขอความช่วยเหลือจากท่านได้ ในโอกาสที่ทั้งสามท่านต้องเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ตามวิถีของทางราชการ กระผมในนามของคณะครูโรงเรียนปากพนัง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองให้ทั้งสามท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการ และชีวิตครอบครัวตลอดไป และพวกกระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านออกจากโรงเรียนปากพนังไปแล้ว ท่านคงจะหันกลับมาดูโรงเรียนปากพนัง แล้วยื่นมือทั้งสองข้างของท่าน มาอุ้มชูโรงเรียนปากพนัง เหมือนที่ท่านเคยได้ปฏิบัติตลอดไปขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับนี่คือตัวแทนของครู โรงเรียนปากพนัง ผู้ที่มี วิญญาณเป็นครูมาโดยตลอด ทุกๆท่านก็มีความภาคภูมิใจที่ ครูของเรานั้นนะครับได้กล่าวแสดงความยินดี กับท่านผู้อำนวยการอุตสาห์ศิวโมกท่านผู้ช่วยสุจิตจันดำและอาจารย์สมชัยไตรสุวรรณครับ ผมก็ต้องขออนุญาตท่านผู้เกียรติครับเพราะว่าของขวัญเรามีมากมายในวันนี้ ผมต้องขออนุญาตจะเรียนเชิญ ผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งใหม่นะครับ ทีละท่านนะครับโดยเริ่มจากอาจารย์สมชัยไตรสุวรรณครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สมใจสมชัยไตรสุวรรณครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีครับ อาจารย์สมชัยครับ ขอความอนุญาตครับอาจารย์ยืนด้านล่างเพื่อที่จะให้ความสะดวกกับ ทุกท่านที่จะมอบของที่ระลึก อาจารย์สมชัยไตรสุวรรณนะครับสำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรีสาขาฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิทยาเขตบางแสน ปัจจุบันสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม สาม โรงเรียนปากพนัง และก็ทำหน้าที่หัวหน้างานส่วนนักศึกษา ได้ สมรสกับคุณอำนวยไตรสุวรรณนะครับซึ่งเป็นข้าราชการพลเรือน ขณะนี้ก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่สำนักงานศึกษาการจังหวัดสตูล แล้วก็อาจารย์สมชัยมีบุตรธิดาด้วยกันสามคน คือนายสราวุธนะครับกำลังศึกษาแผนกช่างปวช วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชนายนันทวุฒิกำลังศึกษาชั้นมัธยมปีที่หนึ่งโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา แล้วก็เด็กหญิงธราทิพย์กำลังศึกษาชั้นป หก โรงเรียนเทศบาลปากพนัง อาจารย์สมชัยได้รับเกียรติคุณได้ประกาศเป็นครูดีเด่นผู้ส่งเสริมและพัฒนาการใช้ภาษาไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเป็นครูดีเด่นของโรงเรียนปากพนังในเรื่องการให้การบริการ ขอเสียงมือให้กับอาจารย์สมชัยไตรสุวรรณครับณลำดับนี้ จะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่จะได้มอบของที่ระลึกที่ท่านได้นำมาแล้วนะครับจะมอบ ทีละท่านเพื่อความสะดวกครับ ท่านแรกครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองปากพนัง ขอกราบเรียนเชิญท่าน เทศมนตรีครับท่าน นายดาบ นะครับสุชาติศักดิ์ณรงค์ครับท่านเป็นผู้มอบในนามของเทศบาลเมืองปากพนัง ลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอปากพนังหรือตัวแทนครับอาจารย์บรรลือครับ ขอบคุณท่านเทศมากครับ ลำดับต่อไปครับ อาจารย์บรรลือนะครับจากสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอปากพนัง ลำดับต่อไปอาจารย์ประมวลคงสวัสดิ์นะครับอาจารย์ใหญ่โรงเรียนอินทานีวิทยาคม ในนามของโรงเรียนอินทานีวิทยาคม ลำดับต่อไปโรงเรียนสตรีปากพนังครับ เรียนเชิญท่านผู้ช่วย ตัวแทนจากโรงเรียนสตรีปากพนังครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากสตรีปากพนัง อาจารย์ครับจากสตรีปากพนังครับ เป็นใหญ่ครับเรียนเชิญท่านผอ.ปิยะชนะศักดิ์ครับ วันนี้ท่าน เหนื่อยตั้งแต่เช้าแต่ว่าดีใจที่ได้ต้อนรับพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการวันนี้งานก็เสร็จสมบูรณ์ด้วยความเรียบร้อย ลำดับต่อไปครับสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนปากพนังครับอาจารย์ดำริไพเดชครับ และขอเรียนเชิญคุณครูนิพันธ์คุณครูอำภามีบุญครับ มอบของขวัญครับขอเรียนเชิญคุณครู ไหน อาจารย์นิพันธ์อาจารย์อำภาและก็อาจารย์สุธิราครับ ครับ สามท่านนะครับครับ อาจารย์ขออนุญาตให้ให้รับทั้งสามท่านพอดี ครับขอ เรียนเชิญท่านอาจารย์ครับได้มอบให้อาจารย์สมชัย อาจารย์สุธิราด้วยครับนะครับ ครับเป็นครูอาวุโสของโรงเรียนปากพนังนะครับเป็นที่รักของพวกเราท่าน เป็นผู้ที่ดูแลโรงเรียนมาโดยตลอด ครับลำดับต่อไปครับท่านอาจารย์สุรพงษ์อาจารย์จารีเนตรสวัยครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์สุรพงษ์ และเชิญตัวแทนฝ่ายกิจการนักเรียนครับ อาจารย์พิไลพรครับ เรียนเชิญตัวแทน เอ่อ ขอ